เป็นไรคะ
รู้สึกอึดอัดใจ
อึดอัดใจเพราะที่ร้อนเหรอ
คุณนั่นแหละ
สมุยนะคะเป็น
เสม็ดเสม็ด
เฮียสมุยพูดอีสมุยเหรอ ว้าวว้าว เฮ้ยมาเว้ย เฮ้ สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
ตามชื่อคลิปเลยนะคะว่าอันนี้เป็น outing ครั้งสุดท้ายของนาดาวบางกอกนะคะ
เคยพูดให้เศร้า
<laughs> ใจถึงเศร้าหญิงสาวเราก็เหลือกันแค่นี้นะจริงๆหญิง่นาดาวเหลือกัน4คนนะก็คือฟรังแพรวเบลแล้วก็น้องนาน่าแต่ในบัสแต่ว่าครั้งนี้ฟรังไม่มามาแค่เบลดาน่าใช่แต่บัสนี้เราอยู่แค่2คนนาน่าไม่รู้อยู่ไหนนาน่ามาหรือเปล่าวะเอาน่าอยู่นี่เหรอ
ใช นานา เบลแพลวนาน่า น้องอยู่บัสนี้ค่ะ
อ๋อก็น้องไม่ปรากฏตัว
แต่ว่าเราสายเราไม่เห็นใครว่าแบบใครเขาจะนั่งตรงไหนไม่ได้รู้
เราสาย เราใช่เรามาสายแค่แว่นมึงก็ไม่เห็นแล้วว่าใครมาด้วยนะตามนั้นนะคะทุกคนก็รอดูนะคะว่า vlog นาดาวบางกอก outing ครั้งสุดท้ายจะเป็นยังไงนะคะ มัวมัวมัวไป อ่ะชนแก้ว
อยู่ไปเออชนกาแฟแบบ
feel ไป
feel
เขาน่ารักไหมที่รัก
ทำไมเขาถึงถ่ายอันนั้นวะ
ใช่ทำไมเขาถึงถามอันนี้อันแรกวะ
ก็ออกสื่อก็ต้องพูดดีๆหน่อยป้าแบงค์เพื่อนรัก
อ๋ออันนี้คือถ่าย YouTube เพราะว่าอะไรครับแบบไปเที่ยวแบบทริปสุดท้ายของนาดาวที่จะปิดตัวลงนี้หรอ
ใช่ใช่ขอบคุณที่พูดชื่อคลิปให้นะ ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือเสม็ดแล้วนะคะเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำเราอยู่เรือหนึ่งซึ่งจะต้องเรือหนึ่งคือจะไปแวะไหว้ก่อน
ถึงท่าเรือ
เราเจอคนคนหนึ่งหน้าคุ้นมากแต่ไม่แน่ใจว่าใช่คนเดียวกันหรือเปล่าขอโทษนะคะพอดีว่า
ครับ
ไม่แน่ใจใช่คนที่เราเคยเจอที่กรุงเทพหรือเปล่าอะค่ะ
ไม่ใช่ครับผมคนพื้นที่ครับ
นี่ใช่สมุยหรือเปล่าคะ
เสม็ดครับ
อ๋อมาผิดที่เหรอคะ
ครับ
อ๋อโอเค เกิดอะไรขึ้นคะ
ก็คือผิดคิวไง
อ๋อผิดคิว
คือลืมทำคิวแรกไว้ไงว่าต้องไปลงตรงไหน
ถึงแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ถึงแล้วค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังจะไปที่ห้องกันนะคะไปพักผ่อนหย่อนใจซะหน่อย
หย่อนใจมากปะ
เฮ้ยทะเลข้างหน้าสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะดูดิโอ้โหสวยมากทะเลเสม็ดสวยมาก ก็เดี๋ยวจะมารีวิวห้องให้ดูห้องเราเบอร์ 107 สามารถมาตี้ได้นะคะ
อ่ะ
แต่ว่าตี้ตอนนี้คือพวกเราไม่อยู่แล้วนะแค่ลงเฉยๆ
<laughs>
มารีวิวห้องกันดีกว่าบอกก่อนว่าเราอยู่ที่โรงแรมที่ชื่อว่า Paradise Resort ที่เกาะสมุยนะคะ
อือหือ
เป็น
เสม็ดเสม็ดค่ะเกาะเสม็ด
เสม็ดรีสอร์ท ที่สมุยพูดนี่สมุยเหรอ เอาใหม่ 5 4 3 2 นะตอนนี้เราอยู่ที่ Paradise Resort นะคะ อ่าวพร้าวที่เกาะเสม็ดนั่นเอง เฮ้ย
ยังไง
อะไรวันเนี้ย
ยังไง
อะไรวันเนี้ย
ยังไงเล่าก่อนเลยมันเวอร์ไหมเอ้า
แล้วก่อนเลยปิดประตูก่อนหนึ่งห้องนี้นะคะ
มันเวอร์ไหมอ่ะ
จะนอนทั้งหมด 3 คนเบลแพลน้องนาน่านะคะ ก็เขาจะจัดเป็นเตียง king size อันนึง แล้วก็เป็นเตียงเสริม จะนอนทั้งหมด 3 คืน เพื่อความแฟร์ต่อทุกคน แล้วก็จะสลับกันนอนละกันว่าแบบนอนเตียงนี้
ใช่ ให้ทุกคนได้นอนครบทุกเตียง
ให้สัมผัสถึงเตียงเสริม
ใช่
ในโรงแรมมีความแบบโมร็อกโกนิดนึงมะ
เฮ้ยเธอเหมือนอยู่บ้านเธอเลยอ่ะเธอเหมือนเออเธอเหมือนอยู่บ้าน
อยู่บ้านฉันเหรอ เฮ้ยแกยังไงก็คืออาบน้ำกลางแจ้งเหรอ
กลางแจ้งไปเลย
กลางแจ้งไปเลย
ยั่วยั่วอันนี้
หวังว่าผู้ชายห้องนั่นบนจะเห็นเรา
อยากให้เห็นด้วยเหรอโอเค
อยากให้เห็น เฮ้ย
ยังไง
เปิดออกไปเป็นสวรรค์ว่ะแม่ เฮ้ยแม่เปิดออกไปแล้วเห็นทะเลไม่เคยนอนวิลล่าที่แบบติดหาดขนาดนี้อ่ะ
ติดมากเลยเนาะวิวห้องเราแบบดีอยู่นะ
มันเลิศมากเลยอ่ะ เรามีหาดเรามีสระว่ายน้ำแล้วเราก็มีจากุซี่แม่
เป็นแบบ outdoor
หนูงงแล้วมา4 วัน 3 คืนมันจะใช้ไฟที่ครบได้ยังไงอะถามหน่อยมันสวยมาก ร้อน สวย สวย
หน้าร้อนอะเนาะ summer ไงโอ้ยอันนั้นก็เป็นเกาะปะ
หน้าร้อน มึงโขดหินปะ
ใช่หรอสายตาสั้นอะ
โขดหินปะโขดหินพอมันไม่ใช่เกาะมึงมันไม่มีอะไรเขียวๆเลยมีที่ล้างเท้าเอ่ยอะไรเอ่ยนะ
อันนี้เวลาหน้าเวลามาแบบ
มึง สวยเลย
เจ็ด
107
แม่หนู107
แล้วเรา 10อะไร
กู 107
ก็มึงบอกกู107อ่ะ
มึง207หรือเปล่า
107
เดี๋ยวเปิดดูตอนนี้เลย
เปิดเลยเปิดดีมาลุ้นกัน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
แย่แล้วยังไงอ่ะมัน10อะไรวะ
ยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
พีพีแล้วเองบอกวันนี้คือมีคนมา
อ่า
เรา107ค่ะเห็นไหมคะ
แป๊บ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 
อะไรอ่ะ
แป๊บแป๊บ
มันไม่ยอมไงมันไม่ยอมไง
อ่านไว้เลย
เรา 106ก็บอกแล้วว่า106ไม่เชื่อ
บอกแล้วว่าแพลวค่ะ
บอกแล้ว106แหม
มีคนมาผิดห้องค่ะแล้วก็มาเถียงค่ะ
มาแล้วนะคะน้องนาน่านี่คือสีผมน้องก็คือเข้ากับชุดเลยนะแต่วันนี้นาน่านอนข้างนอกนะรู้หรือเปล่าคืนแรกอะ
โอ้ยไอ้นี่ถ่ายรูปตรงนี้สวยนะเนี่ย feel แบบสีเหลืองตัดม่วง
พี่เบ ลอย่า อ๋ออย่าไปถึงว่าพี่เบลอ่ะมึงไปนอนข้างนอกเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
นี่เราก็แต่งตามสีกีฬาสีกันแล้วนะคะแพลวเป็นสีเขียว เรากับนาน่าเป็นสีม่วงนะคะ ก็ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 3เดี๋ยวเขานัดกันตอนบ่าย 3:30นะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นกีฬาอะไร แล้วคือนาน่าคือสีผมนี่คือตามสีปะ
ใช่ สีม่วง
ตั้งใจเหรอ
เปล่ามันตอนแรกไม่ได้ตั้งใจ
บังเอิญ อันนี้คืออะไรอ่ะ
สีเขียวไง
มึงเหมือนตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ตัวการ์ตูนอ่ะ
ยังไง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 เล่าหน่อยเล่าหน่อยเล่าหน่อย เล่าหน่อย
คือกูกะว่าแบบไม่ชนะก็ได้แต่ว่าอย่างน้อยกูก็ต้องมีซีนหน่อย
แล้วมึงอ่ะแล้วมึงอ่ะแล้วมึงอ่ะ
ไอ้นี่แต่งประจำวัน มันดูเป็นชุดที่มึงจะใส่จริงๆอ่ะ มันดูเป็นสิ่งที่มึงจะใส่
อีก3 นาที เร็ว
นี่นะคะเราจะมากินข้าวเย็นกันตรงนี้ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันก่อน
สวยมาก
สวยมาก หนูก็สวยในกล้องเนี่ย
จริงเหรอ เดี๋ยวพูดจริงวะ
จริง
ข้าวเราเล่นนะ ทิกเกอร์ ทิกเกอร์
ต้องเรียกแม่เสือสาว นี่เวกาล่าเปิด awareness
โอเคค่ะทุกคนก็วันนี้เป็นวันที่2นะคะ ก่อนออกจากบ้าน เขาก็เอา ATK มาให้ตรวจก่อนออกจากห้องด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเช้านี้จะมาตรวจ ATK กันก่อน นี่คือเช้านี้มีคนเล่นคายักแล้วอะแต่เรามองไม่เห็นว่าเป็นใคร เรามาตรวจกันก่อน
눈치 보면서 들어가 할 때 찾아 나머진 바빠.
ค่ะก็ ไม่เป็นนะจ๊ะสามารถออกจากห้องได้ค่ะ เดี๋ยวออกไปกินข้าวก่อน โอ้ยผู้ชายสองคนมาแบบ มากางร่มให้ด้วยอ่ะ
들어가야 해 어쩔 때는
ไอเบลลองเอา
들이밀기만 하지 마. 그런 거랑 차이가 있어 baby oh.
ประชากรเป็นจำนวนมากอยู่ตรงนี้
กระเถิบไปทางขวาจ้ากระเถิบขวาจ้า
ประชากรจำนวนมาก Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เป็นวันสุดท้ายของ outing แล้วนะคะ คิดว่าคืนนี้จะไม่นอน เพราะว่าเรานอนมาเยอะหลายคืน ตอนนี้เป็นเวลา 10 โมงเราจะไปกิน ข้าวเช้ากันนะคะ หลังจากที่เมื่อวานแทบจะไม่ได้ถ่ายเลย ถ่ายแค่แบบวันขามานะวันนี้ก็จะ ถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆอะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอนแบบเย็นๆจะมาเล่นน้ำทะเลค่ะกำลังไปกินข้าวเช้ากันแล้วนะคะ ได้อยู่เราใส่หน่อยแม่ ก็คืออาหารเช้าอ่ะหมด 11 โมง แต่ตอนนี้ 10 โมงครึ่งแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวอาหารเที่ยงมาอีกตอนเที่ยง คือทริปนี้ก็คือ ไม่ได้พักการกินเลย ข้าวเช้าวันนี้โยเกิร์ตมุสลีแล้วก็ สับปะรด
좀 달라질 거야.
อันนี้ก็คืออาหารเช้าทั้งหมดนะคะ อันนี้เป็นสปาเกตตี้ นี่ก็จะเป็นมุมเหมือนแบบโยเกิร์ต นมต่างๆ ส่วนเช้านี้คุณบอมเลือกกินสลัดนะ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้ถามถึง egg Benedict
풍선을 타고 난 날아올라 yeah, 풍선을 타고 난 날아올라 풍선을 타고 난 날아올라
Egg Benedict นะคะ เป็นไรคะ
รู้สึกอึดอัดใจ
<laughs> อึดอัดใจเพราะที่ร้อนเหรอ
คุณนะ
눈치 보면서
อาหารเที่ยงน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าว สดมากนะ สดมาก ดูดิ แล้วคือน้ำเยอะมาก คุ้มมากนะ 180 กินทุกซอกทุกมุมเลย ไม่เหลือสักหยด บรรยากาศโรงแรมนะคะ พาราดีรีสอร์ทนะ ก็คือติด ทะเลแบบนี้เลย ร้อนไม่ร้อนดูหน้าก่อน ร้อนมากนะ ร้อนมาก ตอนนี้กำลังแบบเดินกลับห้องนะคะ ที่เดินโยกเยกเพราะว่าอะไร <laughs> ทราย ว้าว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  ว้าวว้าว my god ที่สุด ขอเขาไม่สัมภาษณ์เลยนะคะ ก็ขอถ่ายรูปกับทุกคนบ้างนะ
ช่องอะไรนะ ช่องอะไรนะ
웃으면 더 충분히 행복해 미소가 지어져 yeah. 오늘은 한 편의 동화를 썼음 해. 풍선을 타고 난 날아올라 yeah. Oh.
เล่นเรือสักหน่อยนะสักหนึ่ง เฮ้ยหิวอะไรเบอร์นั้นน่ะ ถามหน่อย
เขาเรียกว่าโปรตีน
โปรตีนเหรอ
ค่ะ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ อันนี้เป็น outing นาดาวครั้งสุดท้ายนะคะ ก็ ไม่เคยคิดว่าต้องพูดคำนี้เหมือนกันนะว่า outing ครั้งสุดท้าย ไม่คิดว่ามันจะมาเร็วขนาดนี้ เพราะว่าเราก็คิดว่า คือเราอะบอกกับพี่บอม พี่โยง พี่แท็บตลอดเวลาว่า เฮ้ย ถึงแม้ว่าเราอะจะแต่งงานแล้ว สมมติว่าในอนาคตเราแต่งงานแล้วเนี่ย เรายังขอจะมา outing อยู่นะ เดี๋ยวเราจะพาลูกเรามาด้วย ก็คือพูดแบบนี้ทุกปี แต่ว่า วันนั้นก็ยังไม่มาถึง เบลก็อยู่นาดาวมาเป็นเวลา 10 ปีแล้วค่ะ ก็โตที่นี่เกิดที่นี่ เรียกได้ว่าที่นี่ก็เป็นบ้านหลังที่2เลย เป็นบ้านหลังที่2จริงๆ เพราะว่าหลายๆอย่างก็เริ่มจากที่นี่ เช่นกินเหล้าครั้งแรก เมาครั้งแรก หรือว่าการได้รู้จักคนหลายๆคนครั้งแรก เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆนะคะ
กลับแล้วนะคะ roommate คือซิ่งมากกลับมาห้องตี 4เมื่อวาน ส่วนเบลนั้นนอนตั้งแต่เที่ยงคืน งง เฮ้ย วันนี้ต้องกลับแล้วนะคะทุกคน ก็เป็น outing ที่เศร้าเหมือนกันนะ เออเศร้าทำไมน้องไม่เศร้า ไม่เศร้า happy
อันนี้น่าจะเป็นคลิปแรกและคลิปสุดท้ายที่เราสามารถถ่ายรวบรวม เด็กๆนาดาวได้มากที่สุดสำหรับคนที่ยังเหลืออยู่นะคะ ไม่รู้ว่าในอนาคตเราจะมีโอกาสได้ มารวมตัวกันแบบนี้อีกหรือเปล่า ก็ ยังไงอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกๆคนนะคะ ที่ติดตาม นาดาวบางกอก ฮอร์โมน แล้วก็เบลตั้งแต่ตอนที่เริ่มต้น 10 ปีที่แล้วจนถึงวันนี้ แล้วก็เบลยังไม่ไปไหนนะคะ <laughs> ยังคงทำงานอยู่ในวงการบันเทิงอยู่ แต่ว่าแค่ไม่ได้อยู่ใน under นาดาวบางกอกแล้ว ยังไงก็อยากให้ทุกคน ยังคงติดตามเราอยู่นะคะ <laughs> อย่าเพิ่งหนีกันไปนะคะ ก็สุดท้ายแล้วใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้เบลด้วยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ จะ ทำให้ทุกคนยิ้มได้แล้วก็มีความสุขนะคะ คลิปนี้ก็เป็นคลิป ในหนึ่งในความทรงจำ ของเราเลยค่ะ ก็ขอบคุณที่ ดูจนจบนะคะ